การแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังเดินหน้าต่อไปนะคะคุณเทพชัยและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงเวลานี้ที่สหรัฐกลับมาทวงคืนความเป็นผู้นำในเวทีโลกภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนก็กำลังได้เห็นการกระชับความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างจีนและรัสเซียนะคะโดยล่าสุดก็เพิ่งจะฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของการลงนามความร่วมมือความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันด้วยค่ะ
เราคงเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่โจไบเดนก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ก็มีความพยายามที่ชัดเจนอย่างมากในการที่จะระดมพันธมิตรในตะวันตกเนี่ยเพื่อที่จะมาต้านการ ขยายอิทธิพลของจีนและรัสเซียนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลตรงข้ามครับเพราะว่าทำให้จีนรัสเซียนั้นตอนนี้ก็แสดงท่าทีว่าจะจับมือกันแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของสนธิสัญญาที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาความใกล้ชิดที่ดีและความร่วมมือฉันมิตรระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศนี้มาตลอด ยี่สิบ ปี แล้วในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ในโอกาสนั้นนะครับหวังยี่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็เรียกร้องให้จีนและรัสเซียนั้น มีจุดยืนที่มีความชัดเจนร่วมกัน ในการกระชับความสัมพันธ์ แบบพหุภาคีนะครับแล้วก็ช่วยกันต่อต้านสิ่งที่เรียกว่าเป็นลัทธิที่ครองความเป็นเจ้าหรือลัทธิเป็นเจ้าโลกนะครับภาษาอังกฤษก็คือ hegemony นะครับซึ่งแน่นอนนะครับไอ้เป้าหมายของสุนทรพจน์นี้คำพูดที่ใช้นี่ก็คงจะตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าจีนต้องการให้จีนและรัสเซียนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันในการที่จะรับมือกับแรงกดดันจากประเทศตะวันตกโดยเฉพาะภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกา
冷战思维、霸权主义、强权政治等，这些早已被扫进历史垃圾堆的陈旧思维，又在死灰复燃，蠢蠢欲动。但是，不管国际形势如何变化，中俄世代友好的初心不会改变，相互支持的诚心不会改变，捍卫和平的决心更不会改变。
คือไม่ต้องเอ่ยชื่อมาตรงๆก็พอจะเข้าใจได้นะคะว่าจีนและรัสเซียกำลังกระชับความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นเพื่อมาเป็นอีกหนึ่งขั้ว ที่จะยืนหยัดคานสมดุลอำนาจของสหรัฐอเมริกาและถ้าเกิดเทียบกับคำพูดของประธานาธิบดีปูตินนะคะก่อนหน้านี้ก็เคยเอ่ยขึ้นมาเองว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียแนบแน่นที่สุดในทุกมิติเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาเลยนะคะก็แสดงให้เห็นว่าปูตินและสีจิ้นผิงกำลังเป็นผู้นำของจีนและรัสเซียที่สามารถกระชับความสัมพันธ์กันได้อย่างสนิทสนมในทุกเรื่องเลยนะคะและเมื่อได้ลงนามตอกย้ำความสัมพันธ์และตอกย้ำสนธิสัญญาที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีก็คงจะเป็นแนวทางที่เห็นได้ชัดแล้วว่าสองประเทศนี้ก็คงจะเร่งสร้างพันธมิตรในเอเชียในระดับภูมิภาคต่อไป เพื่อคานอำนาจกับสหรัฐด้วยนะคะคุณเทพชัย
หวังยี่นะครับกล่าวในสุนทรพจน์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนรัสเซียนั้นมันดียิ่งกว่าการเป็นพันธมิตร ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นพันธมิตรกันนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นคำพูดของหวังยี่ที่ตอกย้ำให้เห็นว่าจีนนั้นมีความคาดหวังอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่มีกับรัสเซียนะครับแล้วตามรายงานของ ซี จี ที เอ็น นะครับซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนเนี่ย ก็รายงานอย่างชัดเจนว่าจีนต้องการที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียนั้นมุ่งหน้าไปทิศทางไหนนะครับ มีประเด็นสำคัญที่หวังยี่ย้ำนะครับในระหว่างการการกล่าวสุนทรพจน์ในงานเลี้ยงนะครับได้บอกว่า จีนรัสเซียนั้นควรที่จะร่วมมือกันสนับสนุนการร่วมมือกันแบบพหุภาคีนะครับแล้วก็ต้องต่อต้านลัทธิครอบงำและการเล่นการเมืองเชิงอำนาจนะครับนอกจากนั้นจีนรัสเซียก็ควรที่จะคัดค้านสงครามเย็นหรือการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วก็จีนรัสเซียนั้นก็ควรที่จะปกป้องกฎระเบียบสากลที่มีสหประชาชาติเป็นแกนหลักนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ตีความไม่ยากนะครับเพราะว่าคำพูดนั้นหรือว่าสาระของสิ่งที่หวังยี่เรียกร้องนั้นมันพุ่งเป้าไปที่ประเทศตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่ว่าการเรื่องมือกันแบบภูภาคีเรื่องพูดถึงเรื่องลัทธิครอบงำเรื่องสงครามเย็นหรือการที่มีบางประเทศต้องการที่จะเป็นผู้นำแต่ประเทศเดียวนะครับก็คงจะหมายถึงประเทศอื่นไม่ได้นอกจากหมายถึงอเมริกาเพราะฉะนั้นนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนในแง่ของจุดยืนของจีนนะครับที่ต้องการเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียจากนี้ไปไปในทิศทางไหน